เอาล่ะนะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมฟิกนั่นเองนะวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรแหกตูดดูนะฮะคุณผู้ชมวันนี้จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมนี้ มานานมากแล้วนะในเครือของ Friday Night Funkin' เนี่ยไม่ได้เล่น mod ไม่ได้เล่นแฮลอะไรเลยแต่จริงๆผมมีเล่นหลังไมค์อยู่นะแต่ผมไม่ได้อ่านให้คุณผู้ชมดูนะซึ่งแน่นอนแล้วว่าว่าแบบ แน่นอนว่าแบบเราหางหายกันไปอย่างนานเนิ่นนาน สาม สี่ ห้านานนะเราก็จะกลับมากันในวันนี้นั่นเองนะกับ mod ที่ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะพอดีว่าบ้านผมนี่มีก่อสร้างนะโอเค คือวันนี้จะมาเล่น mod ที่มีชื่อว่าไมเคิลนะซึ่ง mod นี้ถามว่ามาจากไหนนะฮะ mod นี้นี่มาจากมีมที่เป็นแมวยืนสองขานั่นเองนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเออ มันคืออะไรนะฮะแต่ก็เป็นมีมแมวยืนสองขานั่นเองนะโอเคแล้วสำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยจ้ะ ไป Easy Normal Hard มีสามเพลงนะมีเหมียวรอแล้วก็แอง แองจี้ ไป แมวแมว ปี๊บปี๊บนี้สองนิ้วด้วย ปึ๊บ เหมียว มาคุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ยปุ๊บเหมียวปุ๊บเหมียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเร็ว โอ้เอาเลยเนี่ย แล้วไม่ใช่มอดง่ายๆด้วยนะนึกว่ามอดง่าย ไมเคิล ไมเคิลหรือมิคาเอลเนี่ย มิคาเอลมั้ง ใจเย็นๆนะ นี่เพลงแรกเองนะ โอเค น่ารักน้องแมวนะ โอเค คิดว่าจะเป็นมอดทำเอาฮานะแต่ เฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้สุดนะเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้หนุกดีหนุกดี หนุกมากนะรวมถึงเสียงก่อสร้างข้างบ้านผมด้วยนะสนุกเหลือเกินนะ ปุ๊บเฮ้ยเก๋าเนี่ยดูทำหน้า <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยวะ มีอีอาว ปุ๊บ คืออะไรวะปุ๊บแล้วยิ้ม มี E O W M E O W เหมียว เฮ้ย ดูจากทรงเพลงนี้ต้องมันแน่ๆเพลงนี้เพลงรอมั้ง เพลงรอ รอ โหดูบีดดิ คุณผู้ชมลองฟัง บีดอย่างเท่เฮ้ย เอาเลยเหรอ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ง่ายนะเนี่ย ผมกำลังให้คุณผู้ชมโฟกัสกับเพลงแล้วคือแบบ เจ้าแมวนี่เอารัวๆเลยนะ เอาจริงดิ <laughs> เอาจริงดิ ทำเป็นเล่น โห ไม่คิดนะว่ามดมีแบบเนี้ยเพลงจะมันขนาดเนี้ย มดอย่างมีมเพลงอย่างมัน โอ้โห โคตรยาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นอีกรอบเดี๋ยวไม่เล่นอีกรอบอีกรอบอีกรอบแน่เนี่ย ดูดิคุณผู้ชม เชี่ยอย่างมันน่ะ เฮ้ยมันเกินละ มันเกินอ่ะไอ้เหี้ย เอาจริงว่ะมิคาเอลเอาจริงว่ะ เชี่ย เฮ้ย มดอย่างมีมเพลงอย่างมัน เอาเรื่องเจิด เอาเรื่องเจิด มา เพลงสุดท้ายใช่ไหม เออโอเค ฉันคิดว่าพอแล้วดีกว่าฉันคิดว่าฉันจะฆ่าแกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อืม งั้นเหรอ งั้นเอาเลย <laughs> จริงๆก็พูดกันได้ไม่ใช่เหรอ สองนาทีเลยเหรอเพลงเนี้ย เดี๋ยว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  What the เอ่อ แมวที่น่ารักของกูไปไหนละ โอ้แมว แมวแมวน่ารักมาก แมวกูเปลี่ยนเป็นพี่กล้ามใหญ่ใจเกเรไปได้ยังไง โอ้ โหแล้วดูท่วงท่าท่วงท่าของ น้องมิคาเอลเรียกว่าน้องมิคาเอลได้ไหมเนี่ยเรียกว่าพี่ ดูท่วงท่าของพี่มิคาเอลโอ้โหเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ให้ใครเล่นเนี่ย ถามจริงโอ้โห นอกจากท่วงท่า จากโอ้โห ท่วงท่าในการปล่อยโน้ตนี่ก็สุดยอดเหลือเกิน <laughs> เอาเอาจริงดิทำไมมันต้องเป็นพี่ พี่ไมเคิลจะเรียกไมเคิลหรือมิคาเอลดีเนี่ยพี่มิคาเอลกล้ามบึกไปแล้วเนี่ย what the fuck โอ้โหดูการส่ายสะโพกโยกย้ายอย่างนั้นสิ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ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  แต่เพลงก็มันนะ แต่ผมว่าผมชอบเพลงเพลงที่สองสุดละ และคือท่านี่แบบอย่างกับโจโจ้เลยนะเนี่ยดูอีกทีเนี่ยมีท่าโจโจ้ด้วย เยอะ เยอะเยอะ อ๋อไอทอนนี่อีกแล้วกูละเกียด ถามจริงให้ใครเล่นเนี่ย <laughs> ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เพลงเพลงสนุกนะเพลงสนุกแต่แต่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบพี่ใจเกเร แต่แต่ <laughs> เห็นท่วงท่าแล้วมัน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 พูดไม่ถูกเลย What the freak ขอร้อง <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ ช่างเนี่ยก็อะไรวะเนี่ย โอเค แม่ ก็จบแล้วนะซึ่งแต่ผมคิดว่า ขออีกรอบคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมฟังเพลงรอบนี้ผมจะไม่พูดนะผมจะให้คุณผู้ชมฟัง เพลงนี้ บอกเลยว่า สุดจัด ที่สุดแล้ว ได้กลับมาเล่นนี่บอกเลยว่าถูกใจมากเพลงนี้ ผมจะไม่พูดนะผมจะให้คุณผู้ชมฟังฮะ เป็นไง โคตร โคตรสุด โคตร โคตรสุดสุดจุด สุดจุดยอด ฟังแล้วไปถึงจุดสุดยอดเลยนะงั้นเป็นว่า ก็หมดกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็น Friday Night Mod ไหน หรือว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่น mod ไหนก็อย่าลืมที่จะแนะนำมาใต้คลิปด้วยนะจ๊ะส่วนนี้ผมไปแล้วจ้ะ สำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ สามารถกดเข้าไปโหลดกันได้เลยนะสำหรับคอมเท่านั้นนะจ๊ะส่วนนี้ไปแล้วจ้ะ บาย เจอกันใหม่